สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนคงทราบข่าวของโทมัสทูเคิลกันแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นที่ผ่านมา ก็ตัดสินใจแยกทางกันนะฮะสำหรับเชลซีกับทูเคิลรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันรวมไปถึงตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ จะเป็นเกรแฮมพอตเตอร์หรือเปล่าติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งก็แนะนำเลยครับ ไปดูที่โชว์รูมกันได้ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดารวมไปถึงตัวใหม่ล่าสุด Red Lemon Soda หรือแดงเลมอนโซดานะครับ ก็มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ จนถึงช่วงเช้าวันนี้เนี่ย เรื่องแรกก็คือการปลดโทมัสทูเคิลอย่างเป็นทางการนะครับ ไปดูแถลงการณ์จากทางสโมสรหน่อยนะครับ สโมสรออกมาบอกว่าในนามของทุกคนในสโมสรฟุตบอลเชลซีเนี่ย ทางสโมสรขอขอบคุณโทมัสทูเคิลแล้วก็ทีมงานสำหรับความพยายามทั้งหมดในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่กับสโมสร โทมัสจะอยู่ในประวัติศาสตร์ของเชลซีครับ หลังจากพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซุปเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลก กลุ่มเจ้าของใหม่เข้าถึงวันที่ หนึ่งร้อย นับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร และเขายังคงทำหน้าที่อย่างหนักเพื่อพาสโมสรไปข้างหน้า โดยเจ้าของใหม่เชื่อว่ามาถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ สตาฟโค้ชที่เหลือของเชลซีจะดูแลทีมในการฝึกซ้อม และเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่สโมสรกำลังดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อแต่งตั้งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ แต่จะไม่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้จนกว่าจะมีการแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้เป็นแถลงการณ์จากทางเชลซีนะครับ ขณะที่สถิติที่น่าสนใจครับ โทมัสทูเคิลเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกับเชลซีนานถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้า วัน นานกว่าอดีตกุนซือคนก่อนๆอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็มาริโซซารีนะครับ แลมพาร์ดนี่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัน ส่วนซารีเนี่ยแค่ สามร้อยสามสิบเจ็ด วันนะครับ ส่วนผลงานของโทมัสทูเคิลในการคุมทีมเชลซีนะฮะ คุม หนึ่งร้อย นัด ชนะ หกสิบ เสมอ ยี่สิบสี่ แพ้ สิบหก ยิงได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประตู เสีย เจ็ดสิบเจ็ด ประตู แล้วก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซุปเปอร์คัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เอฟ เอ คัพ สอง สมัยนะฮะ เป็นรองแชมป์นะฮะ แล้วก็รองแชมป์คาราบาวคัพ หนึ่ง สมัยนะฮะ ก็ เอฟ เอ คัพนี่เข้าชิง แต่ก็ไม่ได้นะฮะ สำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับ รายงานว่าเชลซีเนี่ยจะจ่ายเงินประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์ เป็นค่าชดเชยกับโทมัสทูเคิลครับ หลังจากปลดกุนซือรายนี้ออกจากตำแหน่ง จากการที่สตาฟของโทมัสทูเคิลจะต้องออกจากตำแหน่งตามไปด้วยทำให้เชลซีเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินโดยประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ครับโดยการไล่ออกนั้นเนี่ยตัดสินใจกันตั้งแต่ก่อนเกมที่จะเจอดินาโมซาเกร็บแล้วนะครับขณะที่เดวิดออนสตีนบอกว่าการตัดสินใจของเชลซีที่ไล่โทมัสทูเคิลออกเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับความพ่ายแพ้ในเกมกับซาเกร็บนะครับสโมสรได้ตัดสินใจไปแล้วก่อนหน้านี้และหวังว่าการจะแต่งตั้งกุนซือเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วก่อนเกมที่จะเจอกับฟูแล่มในวันเสาร์นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้แอนโทนีแบร์รี่จะทำหน้าที่กุนซือรักษาการไปก่อนนะครับก็ล่าสุดแอนโทนีแบร์รี่ก็ทำหน้าที่พาทีมลงซ้อมนะครับขณะเดียวกันแมตต์ลอบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยเดินทางมาที่สนามซ้อมคอปแฮมในช่วง เก้าโมงเช้าเลยครับที่มาประชุมกับท็อดโบลี่จากนั้นเนี่ยเขาถูกแจ้งว่าจะถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังจากทราบเรื่องทูเคิลรู้สึกประหลาดใจมากแต่ก็ตอบสนองอย่างใจเย็นและหลังจากนั้นเชลซีก็ทำการแถลงข่าวนะครับก็ทำการแถลงออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าก่อนหน้านั้นน่ะโทมัสทูเคิลก็น่าจะยังตกใจนะครับขณะที่ฝั่งนาธานคิดซิ่งเนี่ยเขารายงานว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเขากำลังจะถูกไล่ออกและเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นการทำงานในช่วงเช้าที่ปกตินะครับก็คิดว่าน่าจะมาคุมทีมตามปกติแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นแกถูกไล่ออกนะครับขณะที่แมตต์ลอรายงานเพิ่มเติมครับเขาบอกโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยเจ้าของทีมเชลซีทุกคนกังวลการตัดสินใจ จะได้รับการยอมรับจากภายในห้องแต่งตัวนักฟุตบอลหรือไม่นะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับก็ต้องคำนึงถึงปฏิกิริยาของแฟนบอลด้วยนะครับเพราะเอ่อเสียงอื่นๆบลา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 เนี่ยแกก็มองว่าเขาเชื่อว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วพูดง่ายๆว่าแมตต์ลอเนี่ยนะครับก็วิเคราะห์ว่าทางท็อดโบลี่เนี่ยคงจะต้องโดนคอมเมนต์จากการที่ ไปไล่โทมัสทูเคิลออกแต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับว่าแฟนบอลหรือบรรดานักเตะจะไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางท็อดโบลี่ก็คงมั่นใจแล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับขณะเดียวกันครับเอริกเทนฮากครับพูดถึงการไล่ออกของทางโทมัสทูเคิลครับเขาบอกว่าผมรู้สึกเสียใจแต่ไม่สามารถพูดอะไรได้ในเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องภายในของเชลซีครับไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันก็เกิดขึ้นเร็วมากในช่วงต้นของซีซั่นเท่านั้นเองนะครับเนี่ยในมุมมองของโค้ชครับขนาดเอริกเทนฮากเขายังมองว่ามันดูเร็วเกินไปหน่อยสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับส่วนเจอร์เกนคล็อปครับตอบคำถามว่ากลัวโดนไล่ออกเหมือนกับทูเคิลหรือเปล่าแกบอกแกไม่กังวลนะครับเพราะว่าเจ้าของทีมเราใจเย็นและคาดหวังให้ผมแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ไม่ใช่คนอื่นมาแก้นะครับจริงๆบุคลิกของท็อดโบลี่กับเจ้าของทีมลิเวอร์พูลนี่ก็ดูคนละแบบนะครับส่วนข่าวสาเหตุการปลดโทมัสทูเคิลเนี่ยมีสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่ามีความตึงเครียดเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงทัวร์ pre-season ที่สหรัฐอเมริกาครับซึ่งทางท็อดโบลี่เนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโด มาร่วมทีมนะครับส่วนทางฝั่งของแมตต์ลอบอกว่าความต้องการได้ตัวของโรนัลโดของท็อดโบลี่เนี่ยคือความขัดแย้งที่เป็นแบบการขัดแย้งแรกๆนะครับแล้วก็เป็นความขัดแย้งมากๆระหว่างทูเคิลกับโบลี่ด้วยเพราะตัวท็อตเองเนี่ยก็ลังเล นะขนาดที่ทางฝั่งของเอ่อตัวของทูเคิลเนี่ยก็ say no ในดีลนี้นะครับในขณะที่ทูเคิลเองก็ดูเหมือนจะหงุดหงิดที่ต้องอธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่อยากได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับคือประมาณว่าทูเคิลบอกเฮ้ยมันต้องอธิบายด้วยเหรอวะว่ากูไม่ชอบนักเตะคนนี้ทำไมต้องมานั่งอธิบายด้วยนี่คือคือเรื่องแรกนะครับที่ทำให้ทั้งคู่มีปัญหากันส่วนสาเหตุที่ปลดออกจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะสำหรับทางทูเคิลเนี่ยแมตต์ลอเขาเขียนวิเคราะห์ไว้แบบเต็มๆเลยนะครับหนึ่งผลงานของทีมและก็ฟอร์มการเล่นไม่ใช่สาเหตุหลักนะครับสองครับความตึงเครียดเกิดตั้งแต่ทัวร์ pre-season ที่อเมริกานะครับการสื่อสารของทีมเนี่ยก็ดูแย่ลงสามครับทูเคิลขัดขวางการซื้อโรนัลโดโดยท็อดโบลี่ต้องยอมทำตามแบบไม่เต็มใจนะครับสี่นะฮะทูเคิลนะขัดขวางการซื้อโรนัลโดโดยท็อดโบลี่ต้องยอมทำแบบนี้นะฮะอย่างที่บอกนะคือไม่เต็มใจนะฮะแล้วก็ทูเคิลเนี่ยแสดงออกชัดเจนว่า ไม่พอใจที่ต้องรับผิดชอบในการซื้อขายนักเตะแต่ท็อดโบลี่ก็ยังมอบหมายให้กับเขานะครับแล้วก็ทูเคิลเนี่ยแสดงความรู้สึกผิดหวังออกมาอย่างชัดเจนที่ปีเตอร์เช็คออกจากสโมสรนะครับเนี่ยปีเตอร์เช็คอำลาทีมนี่ทูเคิลแสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจนะครับแล้วก็ทูเคิลเนี่ยไม่พอใจครับที่ไม่มีส่วนร่วมในการแต่งตั้งผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่นอกจากนี้ครับผู้เล่นไม่พอใจในการตัดสินใจหลายๆอย่างของทางโทมัสทูเคิลที่ไม่ยุติธรรมครับทั้งการจัดทีมลงไปในสนามและ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางบังคับให้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดด้วยนะครับอันนี้ก็มีผลสำคัญมากๆนะครับก็เลยทำให้เกิดการไม่ happy กันขึ้นนอกจากนี้ครับเขาบอกความสัมพันธ์ระหว่างทูเคิลและนักเตะเนี่ยนะครับในทีมหลายคนตอนนี้ย่ำแย่มากๆแล้วก็สโมสรเนี่ยต้องการหัวหน้าโค้ชที่จะอยู่กับทีมไปนานๆและไม่มั่นใจว่าทูเคิลเนี่ยคือคนที่ใช่หรือเปล่านอกจากนี้ครับสโมสรยังต้องสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆภายในสโมสรเชลซีอีกด้วยนะครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำไมทูเคิลไม่ได้ทำเชลซีต่ออันนี้จากการรายงานของแมตต์ลอนะครับส่วน บี บี ซี บอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยสูญเสียความมั่นใจจากนักเตะและบอร์ดบริหารเชลซีไปแล้วในขณะที่ทูเคิลไม่ค่อยสื่อสารกับเจ้าของทีมคนใหม่นะครับขณะเดียวกัน Independent ก็บอกว่ามีรายงานว่าทูเคิลเนี่ยสื่อสารแนวทางการเล่นให้กับนักเตะไม่ได้อีกแล้วครับยิ่งมีผู้เล่นบางคนเริ่มพูดถึงชีวิตส่วนตัวของทูเคิลที่มีแฟนเด็กหลังจากชีวิตแต่งงานล้มเหลวนะครับคืออาจจะคุยเรื่องนอกมุ้งกันด้วยก็เลยทำให้เหมือนกับไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่นะครับส่วนโรมาโน่ครับรายงานว่าทูเคิลเนี่ยไม่ต้องการให้เชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับในขณะที่นักวิเคราะห์ของท็อดโบลี่เนี่ยพยายามอย่างหนักในการผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นเนื่องจากประทับใจกับประสิทธิภาพบางส่วนของนักเตะรายนี้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ นอกจากนี้ครับทางฝั่ง Daily Mail เนี่ยบอกว่าทูเคิลเนี่ยเพิ่งมารู้ที่หลังเพราะเห็นข่าวในทีวีว่าคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยเนี่ยไปอยู่ในเยอรมันเพื่อปิดดีลในการย้ายไปเลเวอร์คูเซ่นเพราะเจ้าของทีมรู้สึกว่า เข้าถึงตัวทูเคิลได้ยากมากในตอนนี้นะครับซึ่งการไม่สื่อสารกันเป็นสัญญาณชัดเจนว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับขณะเดียวกันครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยโทมัสทูเคิลถามนักเตะในทีมตรงๆเลยว่าใครอยากอยู่ต่อใครอยากย้ายออกซึ่งคำตอบที่ได้รับจากทูเคิลไม่มีความสุขเลยครับเพราะมีนักเตะอยากย้ายออกจำนวนมากซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้วครับที่จำนวนนักเตะที่สนิทกับทูเคิลเนี่ยเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆครับโดยนักเตะหลายคนรู้สึกได้รับการปฏิบัติที่ไม่แฟร์เท่าไหร่นะครับขณะเดียวกันครับข่าวเรื่องของแกรแฮม พอตเตอร์เป็นอย่างไรบ้าง เดวิดออนสตีนครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยมีนัด meeting กับแกรม พอตเตอร์เมื่อช่วงค่ำนี้ครับเพื่อคุยเรื่องการแต่งแต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะโดยทีมไบรตันเนี่ยอนุญาตให้เชลซีและพอตเตอร์พูดคุยกันได้ครับหลังจากที่เชลซีแจ้งว่าพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาของทางพอตเตอร์นะครับอันนี้เป็นรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าบอกว่าไบรตันเนี่ยอนุญาตให้แกรม พอตเตอร์คุยเรื่องการย้ายไปคุมทีมเชลซีด้วยเงินชดเชยที่ราวๆสิบหกล้านปอนด์นะครับขณะที่ทอล์กสปอร์ตก็รายงานใกล้เคียงกันครับว่าพอตเตอร์เนี่ย ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณสิบหกล้านปอนด์นะครับ ส่วนออนสตีนครับบอกว่าแกรม พอตเตอร์เนี่ยตกลง เข้าร่วมการเจรจากับเชลซีหลังจากไบรตันอนุญาตแล้วนะครับให้เชลซีพูดคุยเพื่อเข้าดึงเขาเขาเข้าไปรับตำแหน่งเฮดโค้ชนะครับการเจรจาตอนนี้ เขาว่าการเจรจาตอนบ่ายเนี่ยจะเป็นการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะได้รู้ว่าทางแกรม พอตเตอร์จะจบอย่างไรนะครับขณะที่แมตต์ลอบอกว่าทีมสตาฟโค้ชสามคนของแกรม พอตเตอร์เนี่ยเตรียมตามเจ้าตัวไปที่เชลซีโดยรวมถึงนักวิเคราะห์สถิติอย่างคลายแมคคอลเล่นะครับก็เตรียมที่จะตามไปด้วยซึ่งจะมีการเจรจาในช่วงบ่ายวันนี้นอกจากนี้ครับแมตต์ลอบอกว่าตำแหน่งที่เชลซีเอ่อจะเป็นของแกรม พอตเตอร์ค่อนข้างแน่แล้วครับและเขาน่าจะรับตำแหน่งทันทีนะฮะแล้วก็ทันด้วยในเกมที่จะเจอกับฟูแล่มในวันเสาร์ช่วงบ่ายเลิกของอ่าช่วงเที่ยงพอดีครับเพราะมันเตะคู่แรกวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นเที่ยงเที่ยงอังกฤษเนี่ยเขามองว่าแกรม พอตเตอร์น่าจะคุมทีมทันพอดีนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าตอนนี้แกรม พอตเตอร์ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งกุนซือที่จะอำลาทีมแล้วครับหลังจากอัตราต่อรองร้านพนันถูกกฎหมาย ออกมานะครับโดยที่เต็งสองคือเบรนแดน ร็อดเจอร์แล้วก็เต็งสามคือสตีเฟนเจอราร์ดนะครับก็แกรม พอตเตอร์นี่แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูทรงแล้วมีโอกาสย้ายมาค่อนข้างสูงมากๆนอกจากนี้พอตเตอร์และเชลซีมีความสนใจในตัวของเอ่อเชลซีนอกจากพอตเตอร์แล้วเนี่ย โปเชติโน่ก็มีข่าวเช่นกันนะครับแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วน่าจะไปจบที่เกรแฮม พอตเตอร์นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเรื่องของทูเคิลลองแสดงความเห็นเข้ามาได้เลยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของแกรม พอตเตอร์คิดว่าจะจบลงแบบนั้นหรือเปล่าจะมาคุมเชลซีหรือเปล่านะครับ อ่ะก็แสดงความเห็นกันได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ แฟนสิงห์บลูฟังทางนี้ ปาล์มสามบาท ห้า บาท จะพาคุณไปชมเกมบิ๊กแมตช์ Premier League สอง นัด บุกเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมฉลองปีใหม่สุด exclusive ที่กรุงลอนดอน ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือ ไลน์ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 งานนี้รับรองสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน